本を読むのが好きなの。本にはいろんな歴史が書かれているから。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เรามาดูสกิลของ Hedy ตัวละครหลักจากกิจกรรม Aurora Aeterna กันครับ สกิลกดใช้ครับ Lumen teleport ไปยังพื้นที่ที่เลือกครับ ทำความเสียหาย หนึ่ง คอลัมน์ และผลักศัตรูกลับ จากนั้นเปลี่ยนกระเบื้องให้เป็นสีเขียวครับ Chain Combo ครับ Nimble Knight สี่ combo ครับ ทำความเสียหาย สิบสอง ช่องเป็นรูปเพชร และเพิ่มความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับ แปด แผ่นภายในคลัสเตอร์ครับ แปด combo ครับ ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหก ช่องเป็นรูปดอกจัน และเพิ่มความเสียหาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับ แปด แผ่นภายในคลัสเตอร์ สิบสาม combo ครับ ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง ช่องรอบตัว และเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ แปด แผ่นภายในคลัสเตอร์ครับ Equipment Skill ครับ ปอมเปแม็กซิมา เมื่อใช้งาน Chain Skill นะครับ หรือสกิลกดใช้ พลังโจมตีของ Hedy นะครับ จะถูกแทนด้วยพลังโจมตีของปอมเป พลังโจมตีของปอมเปครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage Hedy ครับ ขณะที่เกิด Aurora Time ครับ damage ของปอมเปจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการเชื่อมกระเบื้องครับ สูงสุดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดครับ คือข้อมูลสกิลเมื่ออัพดาวเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแปลสกิล Hedy เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันไหม อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ